สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดัชนีปิดที่ 1,535.30 จุดนะครับ ลดเพิ่มขึ้น 6.53 จุด คิดเป็น 0.43% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 43,928.36 ล้านบาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นตัวใหญ่พวกกลุ่มแบงก์เองหรือว่าธนาคารพาณิชย์มากันแบบว่า ยกแผงกันเลยทีเดียวเรียกว่าแหมถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าก่อนที่จะมีการประกาศผลประกอบการนะครับไตรมาสที่ 2 หรือครึ่งปีแรกนี้ออกมาเรียกว่า เก็งกำไรกันดักทางกันก่อนที่ตัวเลขกำไรจะออกมาก็เป็นอะไรที่เรานั่งติดตามกันนะเรียกว่าในช่วงโหมดของการเก็งกำไรเรื่องราวของงบเองคงไม่ใช่เพียงแค่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นแต่รวมถึงตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะเรียกว่าเป็นเทศกาลของการประกาศผลประกอบการจะทยอยออกมาเรียกว่าคงจะมีบทบาท หรือมีอิทธิพลนะครับต่อ เกมราคาหุ้นตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายนะครับมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัด มหาชนหรือว่า KCS สักครู่ครับ คุณพัฒน์สายยังไม่ว่างนะครับผมนะเรียกว่าเรื่องราวนะเรื่องราวประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับวันพรุ่งนี้ก็ต้องมานั่งติดตามกันนะเรียกว่า ผลการโหวตรอบ2นะครับที่ทางด้านของ ก้าวไกลเองยังคงเสนอชื่อคุณพิธานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะว่าดูดีว่าเสียงจะยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับรอบแรกหรือไม่นะหรือว่าจะได้รับเสียงเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็เป็นในเรื่องราวที่น่าติดตามนะแต่ว่านักลงทุนในตลาดหุ้นเองเรียกว่าโฟกัสเองหรือมองกันว่านะเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณพิธานะเรียกว่าไม่ได้รับการโหวตผ่านนะก็คงยังเป็นอะไรที่ต้องติดตามว่าพรรคเพื่อไทยตรงนี้เรายังพูดคุยคุณกรภัทรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนะวันนี้หุ้นบ้านเราบวกเกือบ7จุดนะเรียกว่าวันนี้หุ้นกลุ่มของแบงก์เองมีความโดดเด่นนะครับเกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่า ภาพบวกนะครับที่เป็นแรงหนุนขับเคลื่อนตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็คงเป็นเรื่องตัวสัญญาณค่าเงินบาทนะครับที่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ทำให้นักลงทุนเองเนี่ยนะครับพยายามเลือกหุ้นที่อุตสาหกรรมมีภาพเชิงบวกนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นช่วงที่งบธนาคารพาณิชย์นะครับขนาดใหญ่จะทยอยรายงานออกมาก็เริ่มจากวันที่19ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เลยเห็นแรงหนุนนะครับหุ้นที่earning โตเยือนเยียสูงสุดในไตรมาส 2ที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัว KTB ทหารไทยธนชาติหรือ BVL นะครับปรับตัวขึ้น perform โดดเด่น แล้วก็รวมไปถึงตัวอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บ้านเรานะครับที่ มีสัญญาณนะครับว่าทาง HP นะครับอาจจะย้ายฐานการผลิตมาที่บ้านเรานะครับก็ทำให้โครงสร้างตัวหุ้น ส่งออกนะครับในขาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองนะครับ perform ขึ้นต่อเนื่องด้วยครับผม
โอ้นะฮะเรียกว่าวันนี้บาทแข็งค่าถ้าบาทแข็งค่านะในส่วนของกลยุทธ์ในการลงทุนแบบว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทแข็งค่าคุณกรภัทรมองตัวไหนบ้างครับ
ครับจริงๆถ้าขึ้นบาทแข็งค่าเนี่ยหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่ม domestic play อย่างแบงค์นะครับอย่างตัวค้าปลีก มักจะ outperform นะครับ ก็คงต้องโฟกัสหุ้นนะครับอย่างกลุ่มพวก Gulf Energy นะครับแล้วก็รวมถึงตัว หุ้นค้าปลีกอย่างตัว CPX นะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอย่างพวกอมตะพวกนี้ประกอบด้วยครับผม
ครับผมนะกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีในวันพรุ่งนี้เองนะฮะแนวรับแนวต้านเป็นยังไงเพราะวันพรุ่งนี้จะมีการโหวตรอบ2นะคุณพิธาเองคุณกรภัทรให้น้ำหนักอย่างไรครับ
ครับวันนี้ผมคิดว่าความชัดเจนได้ด้านหนึ่งน่าจะออกนะครับตลาดเองก็ต้องการความชัดเจนนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องหลักที่จะช่วยเคลียร์ risk ในเรื่องตัวประเด็นการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นตลาดจะมีแนวต้าน 1542 1550 ครับแนวรับอยู่ที่ 1520 ผมมองภาพตลาดจะเป็นการ sideway sideway up ต่อเนื่องครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS ผมเชื่อว่า นักลงทุนฟัง วิวหรือฟังมุมมองไปแล้วนะคงจะใช้ข้อมูลที่คุณกรภัทรฟีดมาให้นะในการพิจารณาในการตัดสินใจในการลงทุนหรือซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้มาถึงเจ้าของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวนะครับมีความโดดเด่นน่าสนใจลุ้นระทึกนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของเว็บนะครับหรือว่า WAVE นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 17 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 6.25% ส่วนตัวที่2นะครับหุ้นสบายนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่9บาท20 สตางค์เพิ่มขึ้น 60 สตางค์คิดเป็น 6.98% และตัวที่3นะครับโซล่านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 70 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 3 สตางค์คิดเป็น 4.48% และตัวที่4นะครับฮาน่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 51 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 2บาท25 สตางค์คิดเป็น 4.62% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นนะครับเข้าไปลุยนะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการซื้อขาย 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาที่ช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอริเตอร์นะครับจำกัดวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ B.Grimm นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเข้าสู่รอบฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 35 บาท 25 สตางค์แนวรับไปที่ 33 บาท 25 สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 38 บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ 40 บาท 25 สตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นนะปิดที่ 36 บาทเพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.70% นะครับนั่นคือตัวของ B.Grimm นะครับส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของหุ้นแสนสิรินะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า โมเมนตัมนะครับแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่ 2 บาทแนวรับถัดไปที่1บาท90 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่2บาท12 ตังค์ถ้าเกิดเราผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่2บาท20 สตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นของแสนสิริปิดที่2บาท4สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าเป็นตัวของ TikTok IG Telegram นะและ Threads นะเรียกว่าฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม